สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ยังคงอยู่กันกับ Guardian ภาคที่ สาม ครับ บทสรุปไตรภาคของผู้กำกับเจมส์กัน ที่ทิ้งห่างภาคที่ สอง มานานพอสมควร คลิปนี้มีประเด็นที่ไม่สอดคล้องกันครับ และเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงกันมากๆ กับ plot hole ที่ผู้กำกับต้องออกมาอธิบายเพิ่ม ถึงตัวละคร Star Lord ว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้หมวกมหาโจรของเขา เพื่อเอาชีวิตรอดกลางอวกาศ เปิดหัวคลิปก็ spoil กันเลยทีเดียวครับขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ก่อนก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่อง Guardian ภาคที่ สาม นะครับไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจรออยู่กับ plot hole ที่ว่านี้ครับ เจมส์กันได้ทวิตว่าปีเตอร์ทิ้งหมวกไว้ในตู้ลิ้นชักของเขา ในขณะที่รีบออกเดินทางช่วยเหลือล็อกเก็ตแน่นอนครับ หากเพื่อนๆได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ตลอดทั้งเรื่องเราจะไม่เห็นหมวกของ Star Lord เลย มันมีเหตุผลอยู่ในนั้นครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร กับการที่เจมส์กันไม่ใช้หมวกอวกาศใบนี้ของ Star Lord ในภาคนี้ เดี๋ยวผมพาย้อนกลับไปดูหมวกใบนี้กันสักหน่อยนะครับ หมวกใบนี้ของ Star Lord ครับ มันเป็นหมวกที่หนึ่งเลยใส่เอาเท่ และ สอง ก็คือความสามารถในการอยู่ในอวกาศได้ข้างในค่อนข้างที่จะครบเครื่อง มีทั้งเครื่องพยุงชีพ รวมไปถึงการเป็น translator แปลภาษาให้ Star Lord นั้นพูดคุยรู้เรื่องกับเผ่าพันธุ์อื่นด้วย ใน Guardian ภาคแรก ได้โชว์ให้เราได้เห็นถึงความสามารถของมันตอนที่เขากลับไปเอา Walkman ของเขา หลังจากแหกคุกคิวออกมาได้ และในภาคเดียวกันนี้ก็ได้โชว์ให้เราได้เห็นในตอนที่เขานั้นถอดหมวกใบนี้ออกมากลางอวกาศ ว่าหลังจากถอดหมวกใบนี้แล้วเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไง ซึ่งก็เป็นตอนที่เขาได้ถอดหมวกใบนี้ช่วยกาโมรานั่นเอง Guardian ภาคที่สองครับปีเตอร์ก็ยังคงใช้หมวกใบนี้ใบเดิม แม้ว่าในภาคนี้จะมีอุปกรณ์ใหม่ๆที่ถูกอัปเกรดขึ้นมา และใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า ไม่ว่าจะเป็น jetpack ที่สวมเป็นชุดอยู่ด้านหลัง หรือชุดอวกาศที่ห่อหุ้มตัวเหมือนเราอยู่ใน bubble แล้วก็ในภาคที่ สอง นี้เอง ที่เราได้เห็นหน้ากากอวกาศของปีเตอร์ควิลพังเสียหาย ในขณะที่เขาสู้กับพ่อของเขาครับ จุดนี้ทำให้เขาได้ใส่ชุดอวกาศอันใหม่ ซึ่งเป็นฉากเศร้าที่ยอนดูต้องตายจากไปนั่นเอง หลังจากนั้นครับการเดินทางของปีเตอร์ควิลก็ time skip สี่ ปีต่อมา หมวกใบนี้ก็ยังคงติดตามมาครับใน Avenger Infinity War นั่นเอง แน่นอนว่าไม่มีการเอะใจอะไรแต่อย่างใด เพราะหมวกใบนี้มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์เป็นมาสคอตของความเป็น Star Lord อยู่แล้ว แต่มีเพียงข้อสันนิษฐานที่ว่าหมวกใบนี้เป็นอันเดิมที่ถูกซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ หรือเป็นหมวกใบใหม่ที่ถูกสร้างขึ้น หลังจากที่พังเสียหายไปแล้ว ใน Guardian ภาคที่ สอง นั่นเอง บอกเลยครับว่ารอยต่อจุดนี้แนบเนียนสนิทแฟนๆไม่ได้คิดอะไรเลย แต่สิ่งที่แปลกไปคือภาพยนตร์เรื่อง Guardian of the Galaxy และ Avenger Infinity War ไม่ได้ใช้ผู้กำกับคนเดียวกันครับ ใน Infinity War ทีมผู้พิทักษ์ได้ยานลำใหม่กรูโตขึ้น และ Star Lord ยังคงอยู่ในลุคเดิม แต่ก็แอบตันๆขึ้นนิดหน่อย
พูดไป จริงควิลเจ้าน่ะตันมาก
เจมส์กันส์ที่เป็นผู้กำกับ Guardian สองภาคแรก บอกว่าในตอนนั้นเขาได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาในการอำนวยการสร้าง เขาเล่าว่าเขาไม่มีอำนาจในการที่จะใส่ไอเดียมากพอ ซึ่งจุดนี้เป็นสาเหตุที่กาโมราต้องตาย ในตอนที่ไปเอา Soul Stone นั่นเอง ส่วน Star Lord ก็ยังคงสวมหน้ากากอวกาศปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ลากยาวมากระทั่งจบเรื่องใน Avengers Endgame ผู้กำกับสองพี่น้องรุสโซก็ยังคงให้ Star Lord สวมหมวกใบนี้ ถัดมาอีกเรื่องครับ Thor Love and Thunder ผลงานของผู้กำกับไทก้า เรื่องนี้เราจะไม่เห็น Star Lord สวมหมวกใบนั้นแล้ว แถมพี่ลอร์ดยังดูโทรมเอามากๆในภาคนี้ และตลอดจนถึงหนังสั้น Guardian of the Galaxy Holiday Special ซึ่งก็เป็นผลงานของการกลับมาอีกครั้งของผู้กำกับเจมส์กันปีเตอร์ควิลหรือ Star Lord ไม่เคยสวมหมวกใบนั้นอีกเลย และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวไทม์ไลน์ของหมวกใบนี้ที่เป็นประเด็นพูดคุยกัน และแฟนๆบางคนรำคาญพอสมควรใน Guardian ภาคที่ สาม ว่าควิลมึงจะโดดออกไปกลางอวกาศทำไม ทั้งๆที่ไม่ได้สวมหน้ากาก ถึงตรงนี้สำหรับผมนะ ผมว่ามันคือการสร้างสถานการณ์และเซตฉากนี้ครับ ฉากที่ inspire ยังไงก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ซึ่งมาจากภาพวาดยุคเรเนซองส์ที่มีชื่อว่า The Creation of Adam ภาพวาดของจิตรกรที่มีชื่อว่าไมเคิลแองเจโล คือหนังกำลังจะบอกว่า เฮ้ยเนี่ย มันคือการ Creation อดัมจริงๆนะ แบบว่าอดัมที่เป็น baby มาตลอดทั้งเรื่อง แบบคอยหาเรื่องทีมผู้พิทักษ์ตลอดเวลา ได้ตระหนักและถือเป็นการกำเนิดขึ้นมาใหม่ในช็อตนี้ อะไรอย่างนั้นครับผมว่าบอกเลยครับว่าภาพนี้ค่อนข้างที่จะเอามาล้อเลียนกันแบบเยอะมากๆ ตั้งแต่เดดพูลแล้วมั้งที่ผมเห็นผ่านๆมา ซึ่งพอมาดูภาพของจริงทีไรผมนี่แบบไม่เคยมองที่นิ้วเลยนะครับ มองแต่ตรงนี้ของอดัมมากกว่า นั่นแหละครับ ผมว่ามันเป็นอย่างนั้นกับไอเหตุการณ์ที่สตาร์เลือกของเราไม่ได้ใส่หมวกอวกาศแล้วกระโดดออกไปกลางอวกาศแบบนี้
ใครเหรอคือสตาร์เหลือกอะ
แน่นอนครับผมหลังจากที่เป็นแฟนดูหนังเรื่องนี้จบ และสงสัยประเด็นนี้ก็ได้ทวิตถามผู้กำกับทันที เจมส์กันออกมาทวิตสวนกับทันใดครับ เขาบอกว่าหมวกใบนี้มันอยู่ในลิ้นชักในโต๊ะของปีเตอร์นั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นเขาเร่งรีบมาก ที่จะช่วยเหลือล็อกเก็ตเลยออกจากโนแวร์ไปอย่างรวดเร็ว ตรงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยครับว่าจริง เพราะตอนที่ไปออกโกคอปชุดของพี่หลอดก็ยังเป็นชุดที่ไม่ได้ส่างเมาชุดเดิมเสื้อแดงตัวนี้นี่แหละ แต่ทว่าพล็อตของฉากนี้ฉากที่เป็น Creation อดัมเนี่ยก็ยังมีความเป็น plot hole ไปมากกว่านั้น จะต้องมีคนสงสัยต่อทันทีเลยครับว่าการที่เจ้าเอาสายแก๊สหรือออกซิเจนหรืออะไรสักอย่างมาอุดปลายมันไว้ แล้วปล่อยมันออกใส่ตัวเองประดังเป็นเหมือนไอพ่นตามกฎของท่านเซอร์ไอแซคนิวตันในข้อที่สามว่าแรงโน้มถ่วงในจักรวาลเมื่อผลักไปในทางใดทางหนึ่งแล้ว มันจะพุ่งไปทางนั้นเรื่อยๆ จนกว่าจะถูกเบี่ยงเบนทิศทางอีกครั้งคำถามคือทำทำไมในเมื่อ jetpack ก็เคยมีไว้ใช้ jetpack มันไปเสยละอาย เจมส์กันเลยได้ทวิตดักทางตรงนี้เอาไว้เลยครับว่าเจ้าไอพ่นข้างรองเท้าบูทคู่นั้น มันดูด้อยกว่าจรวด jetpack ที่ร็อกเก็ตได้สร้างขึ้นมา ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็ด้อยกว่าจริงๆนั่นแหละครับแต่ถ้าว่าทำไมพี่หลอดของเราไม่เอามาใช้อีกแล้วซึ่งผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่านหลายบทความอยู่เหมือนกันครับเกี่ยวกับเรื่องนี้หลาย article ครับชี้ชัดไปถึงความตั้งใจของเจมส์กันครับที่เขาต้องหยุดให้ปีเตอร์ใช้อุปกรณ์เหล่านี้นั้นก็เพราะว่าเขาอยากจะเห็นการเติบโตของชายคนนี้และอยากจะให้เห็นการแสดงสีหน้าท่าทางที่ดูเหมือนคนจมน้ำหลายวันแล้วอ่ะดูสิบวมเฉ่งซะขนาดนี้บอกเลยครับว่าอยู่ในหน้ากากไม่ได้เห็นแบบนี้นะครับนั่นแหละด้วยความที่ตัวละครนี้ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเขาพักใหญ่พอสมควรเขาก็เลยน่าจะต้องปล่อยเลยตามเลยเพราะว่าตัวละครนี้มีคนอื่นเอาไปทำก็หลายเรื่องพอสมควรและพอถึงคิวของเขากลับมาทำต่ออีกครั้งมันก็เลยค่อนข้างที่จะไปต่อลำบากซึ่งหากใครได้ดูผลงานของเจมส์กันครับก็จะรู้ว่า character ในการทำหนังของเขานั้นค่อนข้างที่จะมีความเกรียนกวนประสาทอยู่ในนั้นด้วยและพอถึงคิวที่เขากลับมาทำงานนี้ของ เอ็ม ซี ยู บ้างความเกรียนหรือการเอาคืนมันน่าจะเริ่มขึ้นจากจุดนี้ครับเป็นจุดที่ต้องบอกเลยว่าภูมิกับคนอื่นต้องแก้โดยด่วนแขนของบักกี้นั่นเองที่อยู่ในหนังสั้น Holiday Special ครับที่จู่ๆเนบิวลาก็เอามาให้ร็อกเก็ตเป็นของขวัญซะอย่างนั้นซึ่งถ้าหากมองว่าการที่หมวกของ Star Lord ถูกนำเอามาใช้ต่อใน Infinity War และมันทำให้เขาไปต่อได้ลำบากในหนังภาคที่สามของเขาซึ่งมันก็เกิดขึ้นมาแล้วผมว่าแขนของบักกี้นี่แหละน่าจะเป็นการเอาคืนของเจมส์กันที่ผู้กำกับคนอื่นต้องไปหาทางออกให้กับแขนของบักกี้อันนี้ที่เอามาวางไว้ที่โนแวร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งหากว่านี่เป็นการเอาคืนครับผมก็ว่ามันก็น่าจะสมเหตุสมผลที่ทิ้งปมแขนบักกี้ไว้ตรงนี้แล้วให้คนอื่นมาแก้เอาเองคนที่จะโดนเนี่ยผมว่าสองผู้กำกับหนังสองเรื่องนี้เลยครับกัปตันอเมริกาภาคสี่ The New World Order แล้วก็ Thunderbolt ที่จะมีตัวละครอย่าง The Winter Soldier หรือ Bucky Barnes อยู่ร่วมทั้งสองเรื่องนี้ก็รอดูกันต่อไปครับว่าเขาจะแก้กันยังไงเพราะส่วนตัวผมคิดว่าเจมส์กันน่าจะไม่อยากให้มีหมวกใบนี้อยู่ใน Infinity War ตั้งแต่แรกคือหนึ่งมันพังไปแล้วใน Guardian ภาคที่สองแล้วก็มีอุปกรณ์อื่นทดแทนเรียบร้อยแล้วและการที่เขาเขียนบทใน Guardian ภาคที่สามมาจนถึงตรงนี้ตรงที่ต้องเซตฉากอดัมหำน้อยขึ้นมามันก็เลยไปต่อลำบากอย่างที่ว่านี่แหละครับเพราะถ้าหากดูจบทางเรื่องแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวละคร Star Lord นั้นมีบทสรุปยังไงและฉาก The Creation of Adam หำน้อยมันก็ค่อนข้างที่จะตรงตามรูปที่ไมเคิลแองเจโลวาดไว้ซึ่งก็คือภาพของเทพเจ้าที่ได้แตะนิ้วให้กำเนิดอดัมขึ้นมาเป็นมนุษย์คนแรกและแน่นอนครับว่าตัวของ Star Lord เองก็เคยเป็นเทพมาก่อนก่อนที่แสงของเขาจะหายไปและฉากนี้มันก็เป็นเหมือนการส่งไม้ต่อให้มนุษย์อย่างอดัมพลังโคตรเวอร์เข้าร่วมทีม Guardian นั่นเองต้องบอกเลยครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ inspire จากภาพเหล่านี้เยอะพอสมควรอย่างเช่นฉากนี้ครับตอนที่สังฆราชินีอาเยชาโอเอาลูกอย่างอดัมวอร์ล็อกก็น่าจะ inspire มาจากภาพวาดที่มีชื่อว่าปีเอต้าของจิโอวานนีเวรินีหนึ่งในจิตรกรจากยุคเรเนซองส์นั่นเองหรือแม้แต่ช็อตพลังโคตรโหดของน้องหมาคอสโมก็เป็นเหมือนการอพยพขึ้นเรือยักษ์โนอาห์ก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ซึ่งตอนอพยพมีทั้งสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาและสิ่งมีชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆนานาที่ต่างกรูขึ้นเรือมานั่นเองครับและในหนังครับก็ได้ inspire เป็นหัวกะโหลกยักษ์โนแวร์ประดังเป็นเรือยักษ์โนอา ที่มาพร้อมเสียงจากเด็กวัดนั่นเองครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับประเด็นพล็อตโฮหน้ากากของ Star Lord ที่ผู้กำกับได้ออกมาอธิบายให้เราได้กระจ่างสำหรับผมหน้ากากกับ jetpack มันต้องมีนะครับแม้ว่ามันจะใช้งานได้ไม่ดีเท่าอุปกรณ์ใหม่ๆแล้วแต่ทว่ามันก็บ่งบอกถึงความเป็น character ของ Star Lord
ใครนะ
ก็ Star Lord ไง จอมโจรในตำนานน่ะ
บอกเลยครับว่าการปรากฏตัวของเขาในภายภาคหน้านี้ถ้ามาในลุคนี้จริงๆมันจะเป็นอะไรที่ legendary มากๆคือ peak ใน peak อะครับก็เอาไว้เพียงแค่เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ